สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับก็คือผม เอ่อ นี่แหละครับเจ้าเดิมนี่แหละนะครับโทษที ผมใช้กล้องหน้านะครับ มันปรับมากล้องหลังมันไม่มีตัวปรับนะครับ ผมจะพาดูปลาแป๊บนึงครับ จริงๆตะกี้ผมไปหว่านแหนะมันไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูปลาแป๊บนึงครับ ดูปลาว่าจะมีปลาไหมนะครับน้ำมันใสแล้วนะพี่ๆเพื่อนทุกคนรกมากครับ มันมีปลานะพี่ๆเพื่อนทุกคน ปลามีนะครับปลามีนะ โอ้น้ำใสครับน้ำใส อุ้ยน้ำใสจริงๆว่ะ แบบนี้คันนะครับเนี่ย น้ำไหลแรงด้วยพี่ๆทุกคนเดี๋ยวขอขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ ผมขอดูส่องดูปลาแป๊บนึงนะครับพี่ๆทุกคน มันมีแต่ปลาเล็กๆนะครับ ผมว่า มีปลานะครับพี่ๆทุกคนมันมีปลานะครับ แต่ก่อนที่ผมเคยมานะครับเนี่ยมาหาตรงนี้นะครับคือปลาช่อนเยอะมากเลยนะครับตัวเท่าด้ามมีดเนี่ยนะครับ เยอะมากนะครับเยอะจริงๆ คือ มีปูด้วยนะครับพี่ๆทุกคนมีปูด้วยนะครับเห็นไหมครับลูกปูนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยปลายนี้ผม มีปูด้วยนะครับ ผมกลัวหมา เอ่อ น้องเขาเห่านะครับมันเนี่ยหมามันจะเริ่มเห่าแล้วเห็นไหมครับมันเห็นนะครับมันเห็นผม อันนี้ไฟมันก็จะมาเห่า จริงๆผมไม่อยากมาเท่าไหร่หรอกครับผมกลัว กลัวงูนะครับบอกตรงผมกลัวจริงๆครับ นะครับ ปูเยอะมากเลยครับพี่ๆทุกคน ปูเพียบเลยครับ ปลามันปลาตัวเล็กนะครับปลาไม่ตัวใหญ่นะครับ อุ้ยมีอยู่มีอยู่ครับตัวเล็ก นะครับ ไก่ได้ปลาช่อนสักตัวนะครับตัวเท่าแขนก็ได้ครับตัวเท่าด้ามมีดก็ได้ครับ โอ้ปีที่แล้วเยอะนะครับพี่ๆทุกคนปีที่แล้วนี่เยอะมากเลยนะครับปลาช่อนนะครับก็ผม คือ ปีที่แล้วนะครับผมมาผมมาเป็นนี่แหละแต่ว่าอาจจะประมาณเวลาสองทุ่มนะครับ คือมันเยอะมากครับ เยอะแบบว่า ผมเอาฉมวกนะครับมาแทงได้อู้ขนาดลงมาแป๊บเดียวผมได้สามสี่ตัวนะครับ ปลาช่อนครับตัวเท่าด้ามมีดเลยนะครับ แต่ปีนี้รู้สึกมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรือเปล่าไม่รู้ครับเดี๋ยว ดูไปก่อนนะพี่ๆเพื่อนคนค่อยๆเดินนะครับ หรือมันมีอยู่แต่ว่าผมมาไวเกินนะครับ คือมันไม่ใช่เวลาเขาออกนะพี่ๆทุกคน นะครับ แต่ปลาเล็กนี่ผมบอกเลยว่าโคตรเยอะเลย เนี่ยปูก็เยอะนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะเดินตามร่องน้ำนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันเหยียบข้าวเขานะครับ มันมีข้าวอยู่นะครับ หญ้าก็เยอะข้าวก็เยอะนะครับ พี่ๆทุกคน เดี๋ยวเจ้าของนาเขาว่าเอานะครับ เนี่ย ปีที่แล้วปลาช่อนเยอะนะครับ เยอะมากจริงๆนะผมไม่พูดเล่นนะจริงๆปีที่แล้วผมคือผมเอาปลาช่อนนะครับ มันเหมือนในน้ำมันมีอะไรวิ่งนะพี่ๆทุกคน หรือว่าปีนี้น้ำมันน้อยครับ ปูเล็กๆโคตรเยอะเลย เดี๋ยวผมเดินดูแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะกลับถ้าไม่มีผมก็กลับนะครับเพราะว่า เออ ดึกแล้วนะครับโอ้ยปูเยอะมากครับพี่ๆทุกคน ปูนี่วิ่งร่อนเลยครับ ดีนะผมใส่บูทมานะครับวันนี้ปกติผมจะลืมบูทนะครับวันนี้ผมใส่มาเนี่ยเนี่ยปูครับ ปูเยอะนะครับเนี่ยเนี่ยมีแต่ปูนั่นเลยครับ แต่จริงๆถามว่าปูก็ ปูนี่เอาไปดองได้นะครับแล้วก็เอาไปใส่เอ่อทำตำน้ำพริกได้นะครับ เอาไปสักสิบกว่าตัวแล้วก็เราไปต้มแล้วก็ตำน้ำพริกนะครับอร่อยนะครับ ผมจะบอกไว้ก่อนปูเนี่ยอย่าพี่เพื่อนว่า ปูนี่ไม่อร่อยนะครับอร่อยครับตำน้ำพริกโคตรอร่อยนี่หอมนะครับ ผมจะมาฝั่งนี้ดูนะโอ้โห มันเต้นเลยครับปลาเล็กๆอ่ะ โอ้โหเขาเต้นดงเด้งดงเด้งเลยครับ ลูกปลานะครับเนี่ยโอ้โห ปลาซิวอ่ะ พี่ทุกคนปลาซิวเต้นดงเด้งดงเด้งเลยครับ เดี๋ยวผมจะเดินตามร่องน้ำนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเจ้าของนาเขาว่าเอานะครับ ขอดูแป๊บหนึ่งครับ ปีนี้ปลาไม่ค่อยมีจริงนะครับพี่ๆทุกคน ปลาน้อยมากผมยอมรับจริงครับ แต่ปูนี่เยอะเหมือนเดิมนะปูนี่เยอะเหมือนเดิมแต่ว่าปลาเนี่ยมันไม่แทบจะไม่มีเลยนะไม่เห็นเลยนะ เนี่ยน้ำมันไหลมาอย่างเงี้ยครับ อันนี้เขาเรียกเหมืองนะครับมันเป็นเหมืองนะครับ หอยเชอรี่มีนะครับหอยเชอรี่มี โอ้ย ไม่มีแล้วครับ ปลา ปลานี่มันก็จะมาจากด้านล่างนะครับมันจะขึ้นมาจากข้างโน้นครับมีสระนะครับ มันก็จะขึ้นมาตามสระนะครับตามแม่น้ำนะครับแม่น้ำแม่น้ำยมเอ้ยแม่น้ำแม่ลานนะครับ แล้วก็ก็มาอยู่แถวๆนี้นะครับ ผมเหยียบน้ำขุ่นแล้วด้วยไปไม่ได้นะครับ ไม่มีครับ ปีนี้ปลาไม่ค่อยเยอะนะครับปลาไม่ค่อยเยอะไม่เหมือนปีที่แล้วนะปีที่แล้วโคตรเยอะเลย แต่ปีนี้ไม่ไม่เยอะนะครับพี่ๆทุกคน เนี่ย เนี่ย ปูเยอะครับเห็นไหมเนี่ย คือผม ส่องไฟไปมันเจอแต่ปูอะครับ แล้วก็หอยเชอรี่ก็ไม่ค่อยเยอะนะปีนี้ ไปกลับแล้วพี่ๆเพื่อนทุกคนมันไม่มีนะครับ ก็คือ ปลาไม่มีนะครับ มีแต่ปลาเล็กนะมีแต่ลูกปลาซิวนะครับผมก็ไม่เอานะครับ จริงๆอะผมอยากได้พวกปลาปลาดุกก็ได้ หรือว่าปลา ปลาช่อนก็ได้นะครับ หรือว่ายังไม่ออกผมก็ไม่รู้นะครับไปโอเคครับพี่เพื่อนๆกลับบ้านดีกว่าครับ คือไม่มีนะครับ สรุปไม่มีครับปีนี้ปลาไม่ค่อยเยอะนะครับ สู้ปีที่แล้วไม่ได้นะครับ ปีที่แล้วปลาเยอะมาก โอเคครับพี่ๆเพื่อนทุกคน เดี๋ยว ผมต้องปิดกล้องก่อนครับเพราะผมจะกลับบ้านละ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามที่รับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจเดี๋ยว คลิปหน้าต่อไปเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ ว่าจะไปไหนนะครับ ครับกลับบ้านนะครับเนี่ยกลับเส้นนี้ครับมืด ดีนะวันนี้ผมเอาไปฉายมาทั้งนั้นนี่แย่เลยนะครับ โอเคครับพี่ๆเพื่อนทุกคน สวัสดีครับ